สวัสดีครับคุณผู้ชม ยังอยู่กันที่เรื่องราวของลูกชายไรอันและน้องบอม ในรายการไมค์หมดหนี้นะครับ จากเทปล่าสุดที่ผ่านมาในรายการไมค์หมดหนี้มหาโชค ที่คุณผู้ชมได้เห็นน้องทั้งสองคนนะครับ ช่วยกันสมทบทุนในการช่วยเหลือลุงหมู โดยลุงหมูนะครับ แกแค่อยากได้รถพ่วงข้างคันใหม่ เพราะคันเก่านะครับ สภาพชำรุด และบรรทุกของไปขายได้ไม่มากนะครับ และลุงหมู ได้ไปยังรายการเพื่อเอาเสียงร้องเพลงที่ตัวเองมีความสามารถอยู่เข้ามาแข่งขันในรายการนะครับ แต่ลุงหมูได้แพ้ให้กับน้องบอม โดยคณะกรรมการได้ให้น้องบอมชนะไป 3 เสียง และการแข่งขันก็ย่อมมีแพ้และมีชนะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ความประทับใจที่จะสามารถจดจำไปตลอดกาลนั่นก็คือ ขณะที่ลุงหมูกำลังเดินออกจากรายการนะครับ แต่ขณะนั้นเองลูกชายไรอันได้เอ่ยขึ้นว่า ลุงครับ รถพ่วงข้างของลุงใช้ทุนเท่าไหร่ โดยลุงหมูนะครับได้ตอบไปว่า10,000 กว่าบาท และลูกชายไรอันได้เอ่ยขึ้น ผมขอรับผิดชอบในการทำรถพ่วงข้างให้กับลุงตามจำนวน คือวินาทีที่หลายคนต่างเห็นแล้ว ต่างปลื้มปิติและดีใจไปกับลุงหมูนะครับ และชื่นชมในความมีน้ำใจของลูกชายไรอัน และต่อมานะครับ ทางรายการไมค์หมดหนี้ได้อัปเดตภาพรถพ่วงข้างคันใหม่ของลุงหมูที่แข็งแรงและคงทนกว่าเดิม ทุกอย่างก็คือสภาพต่างจากคันเดิม จนจำไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือภาพล่าสุดจากทางรายการไมค์หมดหนี้นะครับ ได้อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกัน และน้องบอมนะครับ ก็ยังช่วยสมทบทุนให้ลุงนำไปต่อยอดในการลงทุนการค้าขายเลี้ยงครอบครัว อีกจำนวน 5,000 บาทนะครับ และบวกกับจำนวนที่น้องไลอันให้ลุงนำไปทำรถพ่วงข้างคันใหม่จำนวน 25,000 บาท เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และเป็นวินาทีที่แสนประทับใจในความมีน้ำใจของน้องทั้งสองคน และถ้าหากคุณผู้ชมดูในรายการ ถึงแม้ผู้เข้าแข่งขันในรายการนะครับ บางท่านอาจจะแพ้ แต่จะจดจำวินาทีที่ประทับใจแบบนี้ไปอีกนานเท่านาน เพราะทุกคนต่างมีความฝันที่จะเอาเสียงร้องเพลงมาสู้เพื่อครอบครัว แต่บางท่านอาจจะแพ้นะครับ แต่ได้ใจคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน และที่สำคัญนะครับ ก็ยังเป็นหนุ่มที่มีน้ำใจ ยังช่วยเหลือผู้เข้าแข่งขันอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม จากที่ผมเห็นภาพในรายการนะครับ ทุกคนที่มาในรายการนะครับ ต่างมีความสุขกลับไป และยังได้ใจคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ และเรามาดูความคิดเห็นจาก FC Fan Club ของรายการที่ดูอยู่ทางบ้าน ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างคอมเมนต์นี้ ขอบคุณน้องไรอันที่ช่วยต่อชีวิตให้ผู้ทุกข์ยาก ขอผลบุญกุศลนี้ ส่งให้หนูมีแต่ความสุข ความเจริญยิ่งๆขึ้นไป คิดหวังสิ่งใด ขอให้ไร้อุปสรรคค่ะ ดีใจกับลุงหมูค่ะ ขอให้ลุงมีชีวิตที่ดีขึ้น ต่อจากนี้ไปนะคะ ทุกคนในไมค์หมดหนี้เป็นมากกว่า ผู้ร่วมรายการและผู้จัด ขอให้ทุกคนได้รับแต่สิ่งดีๆตอบกลับให้กับทุกคนนะคะ ยินดีกับลุงหมูนะคะ ขอให้รวยๆปังๆ ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ ขอให้ลูกค้าแน่นๆนะคะลุงหมู ไรอันน่ารักมาก เป็นตัวอย่าง เป็นแบบอย่างที่ดีกับเยาวชนที่รักดี บอมเป็นเด็กดี เดินตามไรอันขอให้สำเร็จก้าวหน้า และนี่ก็คือความคิดเห็นจากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นเข้ามายังรายการไมค์หมดหนี้ล่าสุด และตัวผมเองนะครับ ก็ประทับใจและชื่นชมน้องทั้งสองคน มาโดยตลอดนะครับ และติดตามข่าวสารต่างๆ ของลูกชายไรอันตั้งแต่อยู่ในรายการ เพราะลูกชายไรอันเป็นคนดีมีน้ำใจ เป็นคนน่ารัก ชอบสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนให้มีความสุขตลอดเวลา อีกอย่างก็คือ น้องชอบช่วยเหลือคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยน้ำท่วมที่เชียงราย น้องก็ยังช่วยเหลือด้วยเช่นกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ แชมป์คนใหม่ในรายการอย่างน้องบอม ก็แทบจะไม่ต่างจากลูกชายไลอันเพราะน้องบอมตั้งแต่ครองแชมป์มานะครับ ก็ยังช่วยเหลือผู้เข้าแข่งขันมาโดยตลอดนะครับ และยังบริจาคเงินช่วยเหลือให้กับน้ำท่วมด้วยเช่นกันนะครับคุณผู้ชม และเป็นที่น่าจับตามองสำหรับเส้นทางของน้องบอม ในการเดินทางป้องกันแชมป์เพราะน้องบอมมีน้ำเสียงที่ดีและยังมีน้ำใจมาโดยตลอดนะครับ และอยากให้น้องบอมได้ครองแชมป์ให้ได้หลาย ๆ สมัย เพราะชอบในน้ำเสียงของน้องบอม ได้เข้าไปชมและได้ฟังน้องร้องเพลงทีไร แล้วมีความสุขนะครับ อีกอย่างก็คืออยากเห็นน้องทั้งสองคนอยู่คู่ในรายการนะครับ และสร้างตำนานแชมป์คนใหม่ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า อาจจะเป็นแชมป์คนที่ 3 ของรายการที่ครองแชมป์มาถึง 200 สมัย ก็เป็นไปได้นะครับ เอาใจช่วยน้องบอมด้วยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารใหม่ล่าสุดที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณในการติดตามรับชม สวัสดีครับ